สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง BWK Channel ค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาพบกับนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ ที่ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศแคนาดานะคะ เป็นเวลา 1 ปีค่ะ ก็เดี๋ยวเชิญพี่เขานะคะ แนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอลนะคะ ชื่อว่านางสาวนิสรโจสานุสนค่ะ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนทุนประเทศแคนาดารุ่นที่ 8 ค่ะ แล้วก็กำลังจะกลับไปศึกษาต่อที่ประเทศแคนาดาในปีถัดไปค่ะ
ค่ะแอลได้ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศแคนาดาที่เมืองอะไรเหรอคะ
ไปที่วินนิเพกมานิโทบาค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้ยินมาว่าแอลอะค่ะก็จะไปศึกษาต่อที่ประเทศแคนาดาอีกปีหนึ่งก็คือศึกษาต่อจนจบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็อยากทราบเหตุผลนิดนึงค่ะว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะเรียนต่อที่ประเทศแคนาดาต่อล่ะคะ
ส่วนตัวรู้สึกว่าระบบการศึกษามันค่อนข้างเข้ากับตัวเราแล้วก็ ชอบระบบการศึกษาแบบนี้แล้วก็อีกอย่างคือมันมีโอกาส หลากหลายแล้วก็มากมายกว่าด้วยในเรื่องของมหาลัยหรือว่าอาชีพในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วการที่เราจะทำเรื่องไปเรียนต่ออย่างเงี้ยค่ะมีความยุ่งยากอะไรหรือว่าเรามีวิธีการในการไปทำเรื่องต่อยังไงเหรอคะ
จริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะคะคือแค่ ติดต่อกับทางโครงการเขาก็มี option ให้เราเลือกเยอะมากอะค่ะว่าเราจะไปเรียนโรงเรียนนู้นหรือว่าโรงเรียนนี้อะไรอย่างงี้ค่ะ
อืมก็คือติดต่อจากโครงการของ BWK เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะก็กลับมากันที่ตอนที่ก่อนที่เราไปแลกเปลี่ยนนะคะแอลได้มีการเตรียมตัวอะไรบ้างก่อนที่เราจะเดินทางไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศแคนาดาเหรอคะ
ที่สำคัญเลยนะคะคือว่าเราต้องรู้จักภาษามีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษในขั้นพื้นฐานเราสามารถแบบว่าเอาตัวรอดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องเตรียมใจที่จะไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะแล้วเราใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับสภาพสังคมใหม่ๆที่ประเทศแคนาดาเวลานานหรือเปล่าคะ
ก็สักพักหนึ่งอะค่ะก็เป็นระยะหนึ่งเหมือนกันคือจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เราไปเจอด้วยสังคมที่เราไปเจอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอยากจะให้เล่าถึงชีวิตความเป็นอยู่ที่ประเทศแคนาดาค่ะว่าวัฒนธรรมของประเทศเขาค่ะแตกต่างจากที่ประเทศไทยมากน้อยแค่ไหน
ที่แตกต่างมากที่สุดเลยก็คือเรื่องภาษาค่ะ เพราะว่าคนที่นี่ใช้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือคนที่นี่ ประเทศแคนาดาเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญทางด้านความหลากหลายทาง วัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องชนพื้นเมืองอะค่ะที่เขาเริ่มมารณรงค์แล้วก็มีการ acknowledge people แล้วก็สอดแทรกเรื่องนี้ใน ระบบการศึกษาในด้านวิชาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วตอนที่เราพูดกับ host family หรือว่าพูดกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะเราใช้เป็นภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาอังกฤษเหรอคะ
ใช้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ภาษาฝรั่งเศสคือขึ้นอยู่กับว่าเมืองที่เราไปว่า ภาษานั้นมันใช้เป็นหลักในประเทศในเมืองไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่ เราสามารถไปเลือกเรียนได้ในโรงเรียนว่าเราอยากเรียนเป็นวิชาเลือกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้แอลลอง เล่าประสบการณ์แล้วก็เล่าเกี่ยวกับที่โรงเรียนนิดนึงค่ะว่าหลักสูตรของโรงเรียนที่ประเทศแคนาดาค่ะเป็นยังไงบ้างแล้วก็เรื่องกิจกรรมภายในโรงเรียนมีอะไรที่แบบเป็น เรื่องที่เด่นๆในประเทศโรงเรียนของประเทศแคนาดาค่ะ
ระบบการศึกษาที่แคนาดา จะแตกต่างกับประเทศไทยพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถเลือกวิชาโรงเรียนเองได้ แล้วก็โดยเฉพาะเวลาเข้าเรียนเวลาเลิกเรียนก็คือแตกต่างกันมาก เพราะว่าที่แคนาดาเข้าเรียน8โมง8โมง45แล้วก็เลิกเรียนประมาณบ่ายสามครึ่ง แล้วเราก็จะเรียนประมาณ4วิชาต่อวันค่ะ แต่ว่าเราก็จะเรียนประมาณว่า ชั่วโมงครึ่งต่อคาบไปเลยก็คือแบบว่าอัดแน่นกันไปเลย แล้วก็มีช่วงพักเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพักชั่วโมงครึ่งก็เท่าๆกับที่เราเรียนนั่นแหละค่ะ
ค่ะแล้วมีที่โรงเรียนนะคะมีพวกชมรมอะไรแบบนี้ให้เราได้เลือกลงบ้างไหมคะ
มีเยอะมากค่ะ เราสามารถเข้าได้ตามที่เราอยากจะเข้าเลย แล้วก็ มีกีฬา ให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ ฤดูที่เราจะ แบบว่าคืออย่างไอซ์ฮอกกี้อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเล่นช่วง winter อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ ชมรมคือเขาจะคัดชมรมกีฬาค่ะ เขาจะคัดเป็น season season ไปก็คือจะไม่ได้มีนักกีฬาตายตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็เรื่องเรียนก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็เรื่องของในเรื่องของสภาพอากาศที่ประเทศแคนาดาค่ะเรามีการปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศของประเทศแคนาดายังไงบ้างแล้วก็มีการเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่จะไปที่ประเทศแคนาดา
แน่นอนว่าต่างประเทศก็ต้องหนาวอยู่แล้ว <laughs> โดยเฉพาะประเทศแคนาดาโดยเฉพาะวินนิเพกมานิโทบานะคะ ช่วงหน้าหนาวก็จะหิมะตกเยอะมาก อากาศหนาวแบบ-40 -50เลย อาจจะป่วยได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เตรียมตัวเรื่องเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องแบบว่าเอาเสื้อผ้าตัวอุ่นๆ แล้วก็เสื้อกันหนาวอุ่นๆไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วเรื่องของอาหารล่ะคะเราได้มีการปรับตัวกับอาหารของประเทศนั้นๆประเทศแคนาดามากน้อยเพียงใดแล้วเรา ได้มีการทำอาหารให้ host หรือว่าส่วนใหญ่ host จะเป็นคนทำอาหารให้เราทาน นะคะ
คือในเรื่องของอาหารมันไม่ได้ปรับตัวยากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นอาหารที่เราสามารถเจอได้ในทุกๆที่ก็เป็นแนว Western food ปกติค่ะแบบ fast food หรือว่า Western food อีกอย่างคือก็มี Asian restaurant เยอะแยะมากที่นั่น ส่วนเรื่องทำอาหารให้ host หรือเปล่า <laughs> ทำอาหารไม่เป็นค่ะ
อื
<laughs> ก็เลยไม่ได้ทำให้
ม
host เลย
ก็คือ host ก็คือทำให้เราใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างเมื่อกี้อะค่ะมี Asian food เยอะก็คือที่แคนาดามีร้านอาหารไทยบ้างหรือเปล่าคะหรือว่า
ยังไม่เคยไปลองนะคะ
อืม
แต่ว่าก็รู้จักคนที่ทำงานที่ร้านอาหารไทยอยู่บางคน
อืม แล้วเราคิดถึงอาหารไทยมากเลยค่ะ
คิดถึงมากค่ะแบบว่า ไม่เหมือนกันเลย คือรสชาติ ก็คงจะไม่เหมือนกันหรอกค่ะ
ค่ะก็ต่อไปนะคะก็อยากให้พี่แอลค่ะฝากความประทับใจจากการที่เราได้ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศแคนาดาเป็นเวลา1ปีเนาะว่าเรามีความประทับใจอะไรบ้างกับการไปแลกเปลี่ยนในครั้งนี้
จริงๆก็ประทับใจ ทุกเรื่องเลยนะคะ แต่ว่าที่เด่นที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่อง ระบบการศึกษาค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าระบบการศึกษามันไม่ได้หนักหน่วงหรือว่า ถึงขั้นที่ เราไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า ระบบการศึกษาของแคนาดามันเข้ากับเรามากกว่าอะไรอย่างนี้
อืมแล้วสุดท้ายค่ะก็พี่แอลมีอะไรอยากที่จะฝากน้องๆรุ่นถัดไปหรือว่าเป็นข้อความสั้นๆความ สิ่งที่อยากที่จะบอกน้องๆรุ่นถัดไปค่ะว่า ยังไงบ้าง
สิ่งที่อยากจะบอกน้องๆรุ่นถัดไปก็คือ ในเรื่องประสบการณ์ที่เราจะไปเจอนะคะ คือมันจะมีทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดี เพราะฉะนั้น แอลก็อยากให้ทุกคนแบบว่า appreciate ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้เราเติบโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องไปเสียใจเวลาแบบว่าเจอสิ่งที่ไม่ดี เพราะว่าหลังจากที่เราผ่านมาได้แล้ว เราก็จะรู้สึกว่า นั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้เราโตขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แอลมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กับทุกคนฟังนะคะแล้วก็ น้องๆคนไหนที่มีข้อสงสัยหรือว่าคำถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถถามคำถามได้ผ่านใต้คลิปนี้เลยค่ะหรือว่าสามารถทัก LINE แอดหรือว่า Facebook Instagram ของทาง BWK ได้เลยนะคะก็คือพี่ๆทุกคนนะคะก็พร้อมตอบน้องๆแล้วก็สามารถตอบน้องๆได้อย่างไวทันใจแน่นอนค่ะวันนี้นะคะพี่แอลแล้วก็พี่ไอโกะก็ขอลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ